สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ก็วันนี้ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันอีกแล้ว ช่วงนี้เจอกันยากเหลือเกินโควิด
แม่งโทรตื้อกูมาสองอาทิตย์อะ
โควิดใช่ไหมก็ช่องผมเนี่ยถ้าใครตามมันก็จะมีวลีเด็ดนะ อยากมีเมียทำไงครับนะครับ ก็มาถามพี่เลยว่าอยากมีเมียต้องทำไงวันนี้ ผมอยากรู้อย่างหนึ่งพี่จริงเคยถามไปแล้วแหละแต่ว่า
เออ ผมจีบสาวไม่เก่งนะบอกไว้ก่อนคนชอบคิดว่าผมจีบเก่ง
จริง ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
เออ
อืมแต่ทำไมผ่านมาหลายร้อยศพแล้ววะ
ผู้หญิงเจอผมตอนแรกเขาไม่ค่อยชอบหรอกแต่ถ้าอยู่ไปสักพักก็จะรักเลย
อ่า นะครับอยากรู้วันนี้สงสัยนะคนมันชอบสงสัยว่าแบบทำไมระหว่าง Nice Guy กับ Bad Boy ผู้หญิงมันเลือกชอบ Bad Boy มากกว่า
ไม่รู้ว่าผมเป็น
ในความคิดพี่ในความคิดพี่
ผมเป็น nice guy อะ เอาจริงๆผมเป็น nice guy คนชอบคิดว่ากูเป็น bad boy กูไม่ใช่ bad boy เลย
อยากรู้อันเพราะอะไรทำไมคิดว่าคนผู้หญิง
ไม่ bad อ่ะ bad boy เป็นไงช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
Bad Boy ก็คือหนึ่งไม่ติ๋มไม่เนิร์ดแล้วก็แบบทรงเจ้าชู้หน่อยดูอันตรายดูอย่างเงี้ยถ้าอย่างเราเห็นกัน
ตัวอันตรายไอ้เหี้ยโจรไอ้สัตว์นั่นแหละ
เอาอย่างเราเห็นไงผู้หญิงจะชอบผู้ชายที่แบบ look bad bad หน่อย
ผมว่านะเอาเอาจริงๆต้องบอกมึงมาถามกูใช่ไหมผมไม่ใช่ bad boy จริงๆผมเป็นเนิร์ดนะจริงๆแล้วอะถามน้องผมดิฮะชอบเล่นเกมชอบดูชอบของเทคโนโลยีชอบทำอะไรเนิร์ดๆเลยผมไม่ bad boy กินเหล้าก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
<laughs> ต้องยิ้มด้วยวะ
ก็ตอนเด็กๆชอบแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยชอบแล้วผมว่าจริงๆอย่าไปเรียกว่า bad boy กับ good nice guy เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันจะมีติ๋มใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาใช้ได้เพราะว่าคำว่าติ๋มอะหรือว่าเดี๋ยวแม่งโดนเหยียดโดนอะไรอีก
อ่า ไม่ได้ได้ปกติ
นะทุกวันนี้แม่งต้องระวังหมดอะติ๋มอะมันก็คือเราไม่จำเป็นต้องเป็น bad boy แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นติ๋มไงคือคนคนไม่ติ๋มก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น bad boy เสมอเราก็แค่มีจุดยืนของเราอะผมว่านะสำคัญสุด bad boy ตุ๊ดตุ๊ดติ๋มติ๋มเยอะจะตาย bad bad แต่
อืม
look อะพอเจอจริงๆก็ติ๋มอะเนี่ยถูกป่ะเจอ bad boy มาเยอะป่ะแล้วบางคนมันก็
อืม
bad bad ดู look bad แบบสักเยอะนู่นนี่ติ๋มก็มีเยอะ
อ่า
บางคนดูเป็นคนดีพูดจาสุภาพแม่งเป็น bad boy จริงๆคือมีอะไรมันไม่ติ๋มอะใช่ป่ะมันก็อย่าไปผมว่าอย่ามัน
อ่า อ่า
category มันอย่าไปแบบเอาคนไปใส่ในในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ผมว่านะสำคัญแต่ผมว่าผู้ชายมันควรจะมีจุดยืนของตัวเองแล้วก็ควรเป็นสุภาพบุรุษอันนี้เรื่องจริงคือไม่ใช่ไปตบตีผู้หญิงไปด่าผู้หญิงตลอดไปเมาส์แบบสมมติเราไปทำอะไรมาแล้วแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังเงี้ยพวกพวกนิสัยแย่ๆอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่จำเป็นต้องทำ
อืม อ่า
ถ้าเรามีจุดยืนของเราแล้วเราคิดว่าเราเป็นผู้ชายที่เป็นลูกผู้ชายอ่ะผมว่ามันดีกว่า bad boy หรือว่าไอ้ติ๋มแน่นอน
อ่าแล้วทำไมผู้หญิงถึงชอบเสน่ห์ตรงเนี้ยของผู้ชายที่มัน look bad bad หน่อย
<coughs> ผมมีทฤษฎีตั้งแต่เด็กแล้วนะว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายที่มันเป็น look bad bad แล้วอาจจะไม่ดีสำหรับเขาเสือกไปชอบอะไรเงี้ยมัน
แต่แต่ผู้ชายอีกแบบหนึ่งที่แบบประเคนในทุกอย่างเงี้ยผู้หญิงมักจะแบบวิ่งหนี
เออผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่า อันนี้เป็นทฤษฎีผมนะผมรู้สึกว่าผมตอนอย่างที่ผมบอกตอนผมเรียนกฎหมายมันจะมีจิตวิทยาที่เขาต้องให้เรียนด้วยส่วนหนึ่งผมไม่ได้เก่งอะไรพวกนี้นะแต่ผมแค่เคยอ่านหนังสือมาแล้วก็ผมมาวิเคราะห์เองตอนเด็กอะว่าผู้หญิงเกิดมาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลของดูแลของดีอะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นเหมือนผู้ชายจะออกไปล่าออกไปหาไปทำงานหาอาหารหาอะไรมานี่คือธรรมชาติมนุษย์อะนะ
อ่า อืม
แล้วผู้หญิงจะเป็นคนที่แบบดูแลได้ดี maintain maintenance ทุกอย่างดีอ่ะผมก็เลยคิดว่าผู้หญิงเป็นคนชอบซ่อมอ่ะพอผู้ชายมันมีปัญหาเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงจะชอบเพราะว่าต้องการเปลี่ยนให้ผู้ชายคนนี้เป็นในสิ่งที่เขา
ต้องการเอาชนะด้วยเป้าหมายตัวเองพวกนี้ได้ปะ
ไม่คือมันเหมือนแบบว่าเราซื้อรถมาทำไมบางทีเราซื้อรถมือสองมาแล้วมาแต่งมาทำอะไรเราต้องการที่จะทำมันคล้ายๆกันอะแต่ผู้หญิงอะชอบซ่อมชอบแก้ปัญหาชอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะชอบผู้ชายที่มันมีปัญหาอยู่มีมีแบบมีปมด้อยอะ
อ่า อ่า อ่า
แบบทางบ้านไม่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น bad boy เป็นอะไรแล้วเพื่อจะเปลี่ยนมาให้มันเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆผู้หญิงไม่ชอบ bad boy หรอกเคยถามผู้หญิงไหมว่าชอบผู้ชายแบบไหน
อ่าเคยแต่ว่า
ลองไปถามดูเลยส้มชอบชอบผู้ชายแบบไหนถ้าแบบเอานิสัยเลยนะก็ส่วนมากก็ต้องดีเป็นสุภาพบุรุษคือผู้หญิงจะชอบนะทั้งหมดเคยมันเคยมี study มาน้องน้องสาวใช่ไหมเคยอ่านใช่ไหม study มาเป็นการวิจัยว่าผู้หญิงชอบผู้ชายแบบไหนเขาไปถามมาทุกอย่างที่ผู้หญิง
อ่า
list มาเกย์คือแบบดูแลตัวเองเป็นคนแบบไม่สกปรกเป็นคนแบบไม่ถ่อยเป็นคนทำอย่างงู้นทำทุกอย่างเลยนะคือส่วนมากคือทุกอย่างคือคุณภาพของคนที่เป็นเกย์หมดเลย
แต่ส่วนใหญ่เวลาจริงๆมันจะไม่ไม่ใช่อย่างนั้นไงมันจะเป็นแบบ
ก็เพราะว่าเขาต้องการชอบไอ้แบบผมไม่รู้นะคือเอาจริงผม
มันท้าทายว่าในการจะเปลี่ยนผู้ชายให้แบบ
ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้อยากจะทำคลิปนี้นะไอศูนย์อยากมาถ่ายอันนี้นะอย่าว่าผมนะไม่ใช่กูรู้เรื่องพวกนี้หมดนะ
ไม่มันก็เอาจากประสบการณ์พี่ดิชีวิตพี่ไง
มัน ก็อ่าถ้าถ้าส่วนตัวผมผมคิดว่า
ผ่านมา ผู้หญิงมาหลายล้านคน
ว่าผมว่า
หลายสัญชาติด้วย
สิบคน ผู้หญิงผมคิดว่าที่ผู้หญิงอะความคิดผมอะผมคิดว่าผู้หญิงอะเขาไม่ได้ชอบ bad boy หรอกเขาชอบทุกอย่างที่มันดีแหละแต่เขาต้องการที่จะไปเปลี่ยน bad boy มาเป็นอันนี้
อ่าอันนี้คือ keyword ใช่ไหม
อ่าเหมือนกันพอมึงชอบแฟนมึงตอนเนี้ยเหลือแฟนเก่าก็ได้อะเดี๋ยวแฟนมึงตอนนี้โดนเดี๋ยวแฟนโกรธอ่ะแฟนเก่าๆก็ได้มีนิสัยที่เขาไม่ชอบปะ
ก็มี
แล้วเขาพยายามจะเปลี่ยนปะ
ก็มีพยายามจะเปลี่ยน
ใช่ไหม
สุดท้ายก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดี
มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาอยากจะเปลี่ยนให้มึงเป็นสิ่งที่เขาต้องการแต่เขาอาจจะชอบลุกมึงเพราะว่ามึงดูไม่ติ๋ม
อ่า อ่า
แต่เขาต้องการให้มึงเป็นอีกแบบนึงอยู่แล้วใช่ไหมคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อ่า อ่า ก็น่าจะอย่างนั้นสรุปคือผู้หญิงไม่ได้ชอบ bad boy ไม่ได้ชอบความ bad แต่แค่อยากจะเปลี่ยนความ bad ให้มันกลายมาดีแล้วมันเหมือนความท้าทายปะ
ผมว่าผมว่ามันไม่หมดหรอกมันอาจจะมีผู้หญิงที่ชอบ bad จริงๆก็ได้ใช่ไหมผู้หญิงที่ชอบแบบบางทีผู้ชายไม่โคตร bad เลยก็ชอบก็เป็นไปได้
อ่า
แต่ส่วนมากแล้วจุดสำคัญคือผมว่าชอบผู้หญิงที่มันชอบอ่ะมันอาจจะไม่ได้อยากจะอยู่ก็ได้
อืม
มันมันจะมีบางส่วนที่แบบผมว่าผู้หญิงเขาอยู่ไปสักพักหนึ่งเขาจะมีความรู้สึกว่ามันรักไปแล้ว
อืม
ผู้หญิงส่วนมากอ่ะอันนี้ทั่วไปนะมันต้องมีเคสที่มันไม่ไม่อยู่ในทั่วไปหมดอยู่แล้วแหละผู้ชายจะเริ่มรักผู้หญิงจากร้อยก่อนผู้หญิงอ่ะจะรักผู้ชายจากศูนย์ผู้ชายมาตอนแรกคือรักมึงหมดกูยอมทุกอย่างอ่ะแล้วผู้หญิงก็จะเป็นแบบกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นกูไม่รักมึงขนาดนั้นอ่ะกูทิ้งมึงได้กูไม่ได้ผูกพันแต่สักพักหนึ่งไปผู้หญิงจะรักขึ้นเรื่อยๆผู้ชายก็จะลดลงลดลงลดลง จากร้อยก็เหลือแปดสิบผู้หญิงก็ขึ้นมายี่สิบแล้วสักพักสักพักสักพักแล้วจะมาถึงห้าสิบ ห้าสิบมีความสุขทุกคนคู่นี้ตอนมันอยู่ช่วงระหว่างห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยแล้วสักพักหนึ่งผู้หญิงก็จะเริ่มรักมากรักมากผู้ชายก็เริ่มรักน้อยน้อยน้อยจนผู้หญิงรักผู้ชายร้อย
อ่ะ
ผู้ชายก็คือแบบ
ศูนย์
กูจะไปคนอื่นแล้ว ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่คนที่เขาอยู่ด้วยกันได้นานๆอ่ะเพราะว่าพอผู้ชายมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วไอ้ผู้ชายดีๆอ่ะนะมันก็จะอยู่แบบจากร้อยอ่ะตกมาสักเจ็ดสิบแปดสิบ
อ่า
แต่ผู้หญิงก็จะขึ้นขึ้นขึ้นมาจนมันไปถึงร้อยแล้วพอสักพักหนึ่งไปมันก็คงผู้ชายน้อยลงแล้วนะแต่เพราะว่าด้วยความผูกพันแล้วก็รักคนนี้จริงๆมันก็จะขึ้นกลับมาเป็นร้อยเท่าเดิม
อ่า
อันนี้คือ perfect situation
อ่า
แต่ส่วนมากที่ไม่จะเจอไอ้โปรโปรดีมาตอนแรกเพราะมันรักร้อยก่อนไงไอ้ผู้หญิงค่อยรัก
ไอ้ที่เขาบอกหมดโปรนะนะ
ช้าๆเออ
ถือว่าเป็นคำตอบที่สุดยอดนะครับ